มา มื้อนี้สิมาเว้าอ่าชีวิตหลังเกษียณสู่ฟังจากที่น้องๆที่ทำงานเนาะที่ทำงานเก่า น้องๆก่อนออกมาน้องๆบอกว่ายายบัวคันเจ้าออกไปแล้วนะชีวิตหลังเกษียณเจ้าน่ะเป็นจังใดเจ้าเว้าสู่ไทยซุ่มข่อยฟังในเด้อเอาแบบบ่ตัวเขาว่าเอาแบบบ่ตัว สุขเจ้าก็ว่าสุขทุกข์เจ้าก็ว่าทุกข์เอาแบบบ่ตัวเด้อน้องก็อยากฮู้อืมซุ่มพอได้เกษียณน่ะอยากฮู้สงสัยสิเตรียมตัวว่าบัตรเกษียณกูสิเป็นจังใดนอคิดว่าอันนี้เฮาเดาเอาเนาะเว้าสู่ฟังมันก็มีความสุขอยู่เด้อ คนละแบบคนละแบบกับเฮ็ดงาน เฮ็ดงานก็สุขอีกแบบนึงเกษียณมาก็สุขอีกแบบนึงแต่ว่า สมองเฮามันก็สิโล่งๆแน่เนาะมันบ่ได้ซีเรียสอีหยังอะนะมันบ่ได้มีซีเรียสอีหยังมากมาย อยู่บ้านก็อยู่กับเด็กน้อยไปอยู่กับน้องกับนุ่งไปช่วงนี้ช่วงปิดเทอมเด็กน้อยก็สิมาเนาะเด็กน้อยปิดโรงเรียนมันก็สิอ่า มีสีสันสีสันมีหลายขึ้นคันมีเด็กน้อยอยู่ไสสีสันมันก็มีอยู่นั่นล่ะอืมก็สิมีความสุขไปอีกแบบนึงคันว่างกันช่วงบ่แม่นปิดเทอม ก็มาคุย มาคุยกะเลย ข้ามถนนข้ามทางไวไว <laughs> ตอนนี้ร้านหัวล้อตอนนี้ มันหัวล้อเมลี่สร้างหัวมันทอมักหัวล้อเนี่ยบัวน่ะนะ ข้ามทางไว้ <laughs> คุยต่อมันหัวล้ออย่างมากเลยข้ามทาง หาหมู่คุย เมลี่ถอยไปยายบัวกำลังอันนี้อยู่ยาเอาโพหนาสวยๆของเธอมา นี่ล่ะมันกลัวทั้งสี่ล่ะข้ามทางไว้ หายายๆคนละฝากทาง คุยแบบนี้จะหาเรื่องใดมาคุยแล้วเนาะ เออ เว้าความเก่าเราความหลังไปมาเสียตัวอายุประมาณนี้อ่าเรื่องอนาคตสิบ่ค่อยเว้าเลยเด้ สิเว้าเรื่องอดีตเนาะอืมตามไว้ตามไว้เว้าเรื่องอดีตไอ้แตะกอนเป็นจังเรื่องอย่างนี้ให้นั่นสิมาอืมหาเรื่องคุยนั่นล่ะ กินข้าวแล้วก็หาคุยช่วงเหตุการณ์ปกติบ่มีโควิดก็ หากับข้าวไปสู้กันกินมีหยังก็กินกินกันนั่นล่ะกับเพื่อนบ้าน มีความสุขกันไปนี่ละ ตามตามสภาพแวดล้อมของเฮาเฮาต้องเฮ็ดตัวเฮาเฮามีความสุขเฮ็ดตัวมีความสุขอย่าเฮ็ดตัวเศร้าๆเหงาๆอย่าเฮ็ดตัวเศร้าๆเหงาๆคันอยู่บ้านบ่มีเวียกก็ไปให้ไปหน้านำเขาหน้าให้หน้าหน้าก็ไปนำเขาไปนำเขาเขาก็ดีดีเด้น้องนุ่ง เออดีอยู่ เฮาไปเฮาก็สามารถให้ซอยหยังบ่ลานู่นนี่นั่นเขาบอกซอยอยู่ย่ายซอยซอย ซอยไปไกลๆซอยไปนั่งอยู่หม่องของเจ้าพุ่นไปเขาก็สว่างสิเขาก็ดีคัก ซอยไปซอยซอยห่างๆซอยไปห่างๆซอยอยู่พุ่นบ้านนี่ล่ะอันเว้าสู่ฟังอันมื้อนี้เว้าสู่ฟังซำนี้สะก่อนเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมื้อหลังสิมาเว้าสู่ฟังอีกอย่าสะฟ้าวเบื่อกันเด้อมื้อนี้ซำนี้บ๊ายบาย